บ่าวสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมเนาะนะครับมาเจอกันอีกแล้วสำหรับแนวทางฮานอยสถิติผมประจำวันศุกร์ที่ 9 นะครับมกราคม 69 นะครับทางช่องอบ่าวเลขเด็ดนะครับผมเนาะซึ่งเป็นแนวทางฮานอยสถิติผมสำหรับช่องทางฝั่งนี้นะครับก็เดินอบ่าวขอสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิก FC ครับประจำขอสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ด้วยนะครับผมเนาะมาเจอกับผมเป็นประจำทุกวันสำหรับแนวทางฮานอยเนี่ยมาชิกก็ลุ้นปังกันทุกวันนั่นแหละนะครับผมเนาะช่วงนี้ก็ยังถือว่าเดินดีสำหรับแนวทางฮานอยนะครับผมเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะกดการแจ้งเตือนด้วยเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่สมาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทางจากอบาทุกแนวทางถือว่าคัดเน้นหมดสำหรับแนวทางไม่ชัดเจนอย่างไรไม่เข้าใจอย่างไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปผมไว้นะครับอ่านทุกข้อความอ่านทุกคอมเมนต์ก็ขอบคุณไว้ด้วยกันแล้วกันนะผม เลขธูปมงคลปู่ท้าวเวสสุวรรณโนนะผมจุดตอนเช้านะครับช่วงนี้เนี่ยนะครับเลขธูป <laughs> ค่อนข้างจะมาเบิ้ลนะครับสำหรับเลขธูปช่วงนี้นะครับปู่ท้าวเวสสุวรรณโนนะถ้าเกิดจะชอบก็อย่าลืมไปขอพรเผื่อจะหนุนโชคหนุนดวงเป็นแนวทางมงคลแล้วก็ลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนาก็จะถือว่าได้ดีนะครับสำหรับสุดฝั่งนี้ถ้าเกิดจะชอบก็อย่าลืมไปติดตามชมลงคลิปและรัฐบาลไทยในเสาร์อาทิตย์นะที่ผมมาลงคลิปสำหรับรัฐบาลไทยจะร่มๆนิดนึงนะครับผมมาสรุปผลกัน เมื่อวานว่าเป็นอย่างไรมัดรวมผมเนาะ3กับ5 5กับ3นะ3กับ5 5กับ3ด้วยนะครับผมฮานอยสถิติผมนะครับ สรุปผลก่อนนะใจร่มๆนะครับผมขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มากิจนะพิเศษปกติแล้วก็ VIP เนาะ มากิจนะ พิเศษ ปกติแล้วก็ VIP นะครับผมมากิจ46319เนาะ19นะครับพิเศษ25188ปกติ16251นะครับแล้วก็ VIP 91481นะครับ VIP เดี๋ยวมาสรุปผลกันว่าเป็นอย่างไรเมื่อวานเนี่ยนะครับจะว่าไปแล้วนี่3เกือบไม่ทำงานนะวานนี้ไม่ใช่ นะครับ3กับ5นะเมื่อวานฝั่งนี้มีเด่นตารางนะสำหรับฝั่งนี้นะครับผม กาชาดเมื่อวานนะครับ94739นะครับ947เด้อแล้วก็39สำหรับกาชาดนะครับมีไหม39ไป36นะ ถ้าใครกระดกหัวนะครับ36นี่39ก็จะโชคดีกาชาดนะครับ47ก็ไม่มีอันนี้ก็45นะครับผมเนาะ46นะครับแต้มเดียวนะครับผมนะครับแล้วนกิจอ่ะ463นะ463นกิจเข้าสายไม่นั่งเลยจะว่าไปแล้วเอ้า เฉพาะกิจนี้เข้าสายไม่นั่งเลยอ่ะ463นะครับ19โอ้โหนี่16ถ้ากระดกหัวก็จะมาอยู่นะครับผม63อีกอ่ะ36มาตัวนี้กลับตัวเนาะ เฉพาะกิจนะ นะขีดเขียวก่อนนะ4 6 3 4 6 3แล้วก็3 6 6 3ชุดนี้ เฉพาะกิจเมื่อวานหน้านะครับผมแล้วก็พิเศษอ่ะ2 5 1 8 8มีไหม51 51มาตัวเน้นเลย51มาในตัวเน้นเลยเด้อนะครับผมเอานี่นะครับ เน้นคักเน้นแน่นะครับแล้วปกติอ่ะ แต่ไม่ลงอันนั้น3 3 5 5นะเบิ้ลปกติ1 6 2 5 1 51มาอีก มาคักมาแน่เมื่อวานนี่นะครับ51ชุดนี้อีกนะ นะครับรอบปกติเด้งๆเลยเมื่อวานเอ้า51เด้งเลยนะครับปกติแล้วก็พิเศษนะครับ มาคักมาแน่เมื่อวานนี่นะครับ162มีไหมอัน62มีตารางก็เข้า51นะ ตารางก็เข้า51นะ เอา ขีดเขียวอีกก่อน เมจิเขียวผมเนี่ยจะหมดแล้วเนี่ยนะครับถ้าในทางเดินดีนะครับ สีเขียวจะหมดเร็ว162ไม่ลงเนาะอันนั้น61เนี่ยมาสินะครับเนาะนะครับแล้ว VIP 91481อันนี้91481อันนี้ไม่มีนะครับ3กับ5เนาะนะครับไม่ลงเนาะ นะครับก็ดีใจกับสมาชิกผู้โชคดีนะสำหรับเมื่อวานนะ51มา2รอบนะครับตรงเลยนะ51นะครับแล้วก็นอยขีดก็3ที่นั่งแล้วก็63ด้วยอ่ะก็ดีใจกับสมาชิกผู้โชคดีดูตารางเขียวหมดเลยนะตารางนะครับอ่ะนะครับวันนี้ตามมาต่อนะครับผมเนาะสำหรับทางฮานอยสถิติผมเด้อนะครับผมที่ชอบแค่ไว้จดไว้ไปสู่เป็นทางนะ เดี๋ยวทางมีเข้ามีหลุดสับผู้โชคดีบางครั้งอาจจะมีดวงเข้ามาเสริมเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะ ทางผมก็คัดเน้นคือเก่านะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์ใจมาชิกด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกดวง อ่ะฮานอยสถิติเนาะ ฮานอยสถิตินะวันที่ 9/1/69 นะครับโทรศัพท์ก็ชาร์จแบตไว้แบตหมดนะครับ เดี๋ยวมาดูในตัวเด่นนะ อ่ะเด่นนะครับเด่นนะ วันนี้ผมเด่นนี่นะสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้เด่นนี่นะครับ5กับ8นะนะครับวันนี้เด่น5กับ8 8กับ5นะตรงใจไหมเอ่ย ตรงใจแคปนะครับวิธีปลอดภัยขึ้นในตัวเด่นนะสำหรับสายออกกำลังกายเนาะ บางทีเข้ามาเป็นคู่และตามด้วย2ตัวเด่นเด่น2ตัวนะครับผมเนาะ 2ตัวเด่นเด่น2ตัวนะเด่น5นะครับ56นะ57 50เด้อนะครับแล้วเด่น8นะ82 83 84นะครับเบิ้ลนะ55 88สำหรับ แนวทางเบิ้ลเนาะยังไว้ใจไม่ได้เด้อสำหรับแนวทางเบิ้ล มาดูในตัวนี้นะครับสำหรับในชุดจับคู่เด่นเนาะนะครับผม5885นะวิธีปลอดภัยคือในตัวเด่นเนาะสลับสายออกกำลังกายบางทีขึ้นมาเป็นคู่ในมาชี56 57 58ไอ้56 57 50นะนี่58นะครับผมอันนี้50นะผมเน้นนะครับ57 75นะเดินทางไปอย่าลืมทางกลับนะมาชิกจะปลอดภัยเนาะนะครับบางทีก็ต้องระวังตัวรองรถได้เด่น8อ่ะ82 83 84ผมเน้นนะครับ84 48นะครับเดินทางไปอย่าลืมทางกลับช่วงนี้ระวังกระดูกหัวเนาะ56 59เบิ้ลนะ55กับ88สำหรับแนวทางเบิ้ลนะครับยังไว้ใจไม่ได้เด้อนะครับสำหรับทางเบิ้ลแคปเลยนะสำหรับชุดจับคู่เด่น2ตัวนะเฝ้าระวังเบิ้ลอยู่เบิ้ลวันไหนเบิ้ลวันศุกร์นะครับสำหรับวันนี้ แล้วก็3ตัวเด่นเนาะ3ตัวเด่นเด่น3ตัวนะครับผมเนาะนะครับ6 8 2เนาะนะครับ แล้วก็3 5 7นะแล้วก็5 8 4นะอันนี้คือ3ไม่นั่งนะครับฝั่งนี้จะมีเด่นตารางนะมาเช็ค ฝั่งนี้จะมีเด่นตารางนะ มาดูเด่นตารางมาดูเด่นตาราง เด่นตารางเมื่อวานนี้เขียวหมดเลย นะ เด่นตารางมีให้เราพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทยแล้วก็ฮานอยเนาะ มาดูเด่นตารางกันนะครับ เด่นตารางมี8มี5มี7มี2มี4นะเด่นตารางวันนี้ตรงใจไหมตรงใจครับที่ผมย้อนอีกรอบหนึ่งนะสำหรับในทางฮานอยสถิติผมประจำวันศุกร์นะครับที่9นะครับมกราคม69ทางช่องทางอบ่าวเลขเด็ดนะครับผมเนาะ5885นะในตัวเด่นมาที่เข้ามาเป็นคู่วิธีปลอดภัยขึ้นในตัวเด่นสลับสายออกกำลังกายนะ6 5 6 5 7 5 0 8 2 8 3แล้วก็84ผมเน้น57กับ84เดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับนะมาเช็คจะปลอดภัยนะครับบางทีต้องระวังตัวรองด้วยเนาะนะครับช่วงนี้ระวังกระโดดหัวหน่อยนะครับ5 6 5 6 5 9เนาะเบิ้ลก็55กับ88นะสำหรับทางเบิ้ลนะครับยังไว้ใจไม่ได้แคปเลยนะสำหรับที่จะพูดเด่น2ตัวและ3ตัวเด่นก็มี 682 357 แล้วก็ 584 อันนี้คือ3นั่งเนาะตารางมี 5 มี 8 มี 7 มี 2 มี 4 ตารางชอบตารางแคบตารางชอบจับคู่เด่นแคบจับคู่เด่นชอบสามนั่งแคบสามนั่งวิธีปลอดภัยคือในตัวเด่นสลับสายออกกำลังกายยังไงขอเป็นวันดีๆขอให้แนวทางเดินดี มา2นั่ง3นั่งสลับกันวันนี้ก็คัดเน้นคือเก่านะครับผมเลขธูปปู่เวสสุวรรณโนนะผมจุดนะครับเป็นแนวทางมงคลอย่าลืมติดตามรับชมนะครับแล้วก็ ลาพนานะครับวันนี้นะครับก็ทุกๆแนวทางก็ถือว่าคัดเน้นหมดถ้าเป็นแนวทางทุกมงคลก็ เป็นแนวทางมงคลนั่นแหละนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอโชคดีกันสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกการติดตามอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับไว้เจอกับผมคลิปต่อไปโชคดีเป็นของทุกคนสวัสดีครับ